ครับวันนี้จะมาเทส
อีกแล้ว อีกแล้ว
ว่าวนกครับ ใส่สโน ตัวนี้ใช้เป็นถุง ถุงขยะ ใช้ถุงขยะครับ มาลองดูว่าจะขึ้นไหม งบประหยัดครับใช้ถุงขยะ เดี๋ยวติดตามชมตอนวิ่งครับเดี๋ยวมัด เชือกก่อนครับ โอเค เนี่ยตัววิ่งนะครับ ว่าจะขึ้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเทสกันเลยครับ พร้อมแล้วไปเลย ไป เนี่ยครับ พอได้ครับ ไอ้ธนูไม่ดังว่ะ เฮ้ยดังแล้ว ปล่อยเชือกออก เนี่ยครับ เสียงสนูดัง ไม่ค่อยแรงครับ ลมมันไม่แรง เนี่ยครับ เสียงธนูไม่ค่อยดังครับ เดี๋ยวลองปล่อยเชือกขึ้นไปอีก ลมมันไม่ค่อยแรง เสียงธนูเลย รังไม่ค่อยแรงครับ ได้ยินเสียงธนูไหมครับ ลมมันไม่ค่อยแรงครับเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ค่อยมีลมครับ มันต้องปล่อยเชือกขึ้นไปอีก